ตอนเนี้ยเมียมึงอยู่ในกำมือกู รีบเอาเงินมาให้กู1,000,000ไม่อย่างนั้นมันก็ ว่าไงพูดมาดิเว้ยจะให้หรือไม่ให้
โทษที กันไม่ไหวละ กูไม่ให้ ยังไงกูก็ไม่ให้ กูก็อยากรู้เหมือนกันมึงทำอะไรกับมันได้ อยากทำอะไรก็ทำไปเลยนะ ยังไงกูก็ไม่ให้ นี่มึงยังไม่ไปอีกเหรอ ตายตายตาย มันเหรอกูเนี่ยตาย เธอเลิกมาหาเราสักทีได้ไหมเราเลิกกันไปตั้งนานแล้วนะ
นายพอจะมีเงินให้เรายืมหน่อยได้ไหมอ่ะตอนนี้เราลำบากมากเลยอ่ะ
แล้วตอนที่เราลำบากล่ะไม่เห็นเธอสนใจเราบ้างเลย โธ่ยังมีหน้ามายืมอีก ไม่เอานะ อย่าร้องไห้สิ มีอะไรค่อยๆพูดกันก็ได้
อืม
เราไม่อยากเห็นเธอร้องไห้อะ เราเห็นเธอร้องไห้แล้วเรารู้สึก <laughs> อยากขำอ่ะ ใส่หัวไปได้แล้วไป ไป โคตรขำเลยว่ะ
งั้นฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวสิ เป็นแฟนกับเราได้ไหม
งั้นเรามาพนันกัน ถ้าออกหัว ฉันจะยอมเป็นแฟนนาย
แล้วถ้าออกก้อยล่ะ
นายก็เป็นแฟนฉันไง
ผีพนันอย่างมึงอ่ะผีพนันอย่างมึงอ่ะไม่คู่ควรกับการมีความรักหรอก โอ้จับไก่เพราะเท่าไม่อยาก
เราเลิกกันเถอะ
อะไรนะ
ก็บอกว่าเราเลิกกันไง
ไม่เอานะที่รัก พี่ทำผิดอะไรอ่ะ เราไม่เลิกกันนะ ดูสิ พูดอย่างเงี้ยพี่จะร้องไห้แล้วเนี่ย
พี่จะร้องไห้ ไหนพี่ลองร้องไห้ฉันดูสิ
ไม่ไหว พี่ทำไม่ได้หรอ พี่ทำไม่ได้จริง พี่ทำไม่ได้หรอ เนี่ย ทำไม่ได้
อ้าว ไม่เจอกันนานเลยนะ
อืม
แล้วนี่รถของนายเหรอ
<laughs> เธอก็ยังดูถูกเราเหมือนเดิมเลยนะ ตั้งแต่เลิกกับเธอไปอ่ะเราก็ตั้งใจทำงานมากจนสามารถเก็บเงินซื้อรถเองได้ เธอเคยบอกไม่ใช่เหรอว่าชาตินี้เราคงไม่มีปัญญาซื้อรถเองได้ เธอดูสิ เนี่ยรถเราเอง
เห็นนายได้ดีฉันก็ดีใจกับนายด้วยนะ อันที่จริงตั้งแต่ที่เราเลิกกันไปอ่ะ ฉันก็ไม่เปิดใจคบกับใครมาอีกเลย คงเป็นเพราะว่าฉันคงลืมนายไม่ลง แล้วนี่โรคกระเพาะเธอเป็นไงบ้าง
อืม ก็ดีขึ้นแล้ว
แล้วตอนนี้นายยังโสดอยู่หรือเปล่า
เสือกอะไรด้วยอ่ะเกี่ยวอะไรกับมึงกูจะโสดไม่โสดอ่ะมึงยุ่งไงด้วยแหมทำเป็นตีหน้าเศร้าน่าสงสารตายไรดอกถุย